สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel จ้า เช้านี้ ท้องไร่ท้องนาคือเก่าค่ะ อือพี่น้อง เสียงรถไถวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้องพู้น ว่ามันเสียงเพิ่นนั่นเฮ็ดอิหยัง เห็นบ่นะพี่น้อง ถังแบกข้าวจ้าว่าเพิ่นหว่านข้าวแหมพี่น้องมึง พี่น้องจำแปลงข้างๆนั่นอันข้างร้านกาแฟได้บ่ ไอ้ตอนนั้นน่ะเพิ่นใช้คนหว่าน แต่ว่าแปลงนี้เพิ่นใช้เครื่องหว่านบ่พี่น้องบ่ นู้นคนหว่าน อันเสี่ยเถ้าแก่อ้อยมื้อนั้นล่ะจ้ะเนี่ย พู้นน่ะพี่น้องเบิ่งลูกน้องเพิ่น พู้น รถไถสองคันพี่น้องเอ้ย ของเพิ่นเองเด้อจ้ารถไถเนี่ย คนงานเพิ่นนั่งอยู่พู้นจ้ะก็มี อยู่ไกลไกลพู้นจ้ะ อยู่ฝั่งทางนี้ก็มีจ้ะ เพิ่นใช้ เครื่องหว่านเอาเลยจ้ะแล้วก็รถไถใหญ่ไถเอาเลยพ่อพี่น้องเบิ่ง สะดวกสบายค่ะซุมื้อนี้ บ่คือแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนใช้งัวใช้ควาย สั่วสิแล้วโอ๊ยเฮ็ดนา ซุมื้อนี้เฮ็ดนามื้อสองมื้อก็แล้วจ้ะ แต่ก่อนไถนี่เป็นเดือนแล้ว <laughs> สั่วสิแล้วเนาะผู้ใดนาหลายหลายแฮ่งคัก เฮ็ดยามใดก็บ่ล้า อั่น บ่ บ่ช้าบ่ บ่ บ่ล้าหมู่เนาะพี่น้องเพราะเพิ่น เพิ่นมีรถ เครื่องจักรใหญ่ค่ะ ทางหนึ่งไถทางหนึ่งคาด จะหว่านแค่คนเดียวเองเดะน่ะพี่น้องจ๋า สมัยก่อนนี่โอ๊ย เทิงลูกเทิงหลานพากันหอบกันมาหว่านสั่วสิแล้วหว่านแล้วแล้วก็ต้องมาคาดอีกเนาะพี่น้อง คาดหญ้าคาดหยังอีกคาดดินให้มันแตกเม็ดอีก แต่ว่าส่วนมากแต่ก่อนบ่เป็นบ่แม่นว่าอั่น เป็นข้าวนาหว่านจั่งซี้ดอกเนาะพี่น้องเนาะแต่ก่อนเนาะจะเป็นข้าวนา ดำ แต่ก่อนเป็นข้าวนาดำจ้ะ สิมีกล้าตกกล้าตกหยัง โอ้นั่น เจ้าของอั่นรถอ้อ อั่นเจ้าของเสี่ยอ้อยไร่อ้อยเพิ่นเพิ่นขับคันนั้นจ้ะพี่น้องอันเพิ่นขับเอง แต่ก่อนเป็นนา นาดำเนาะพี่น้องเนาะ สั่วสิแล้ว พู้นลูกน้องเพิ่น ย่างอยู่นั่นก็แม่นจ้ะ ลูกน้องเพิ่นเบิดจ้ะนั่น แต่พอตกกล้า แต่ก่อนตกกล้าก็สั่วสิแล้ว ตกกล้าแล้วแล้ว ต้องมารอ อั่น กล้ายาว ยาว กล้ายาวแล้วก็ต้องเอามาดำเนาะแต่ก่อนพี่น้อง แห้งปานใดแล้งปานใดเพิ่นก็ดำ แต่ก่อนสมัย สมัย เอ่อ พ่อเตยเฮ็ดแต่ก่อน มันแล้งเพิ่นก็ใช้ไม้ อั่น บ้านเตยเอิ้นสักหลุงแหมพี่น้อง อั่น อั่น ให้มัน สักให้มันเป็น เป็นหลุม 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 แล้วก็ปลูก ปลูกข้าว เอากล้าใส่ตามหลุมตามหลุมน่ะจ้ะ สมัยก่อน ถ้ามันแล้งแล้งเนาะพี่น้อง ปลูกรอฝนแหม <laughs> เฮ็ดคือกันบ่จ้ะสมัยก่อน แต่เป็นเด็กน้อยดอก แต่บ่ได้เฮ็ดนำเพิ่นดอกจ้ะแต่ก่อน เป็นเด็กน้อยไปนั่งเบิ่งเพิ่น แต่ทุกมื้อนี้เบิ่งดูล่ะ เฮ็ดแป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ไถเสร็จแล้วตากดินสามสี่มื้อ นี่ฝนบ่ตกได้สองมื้อ สองมื้อสามมื้อนี่ล่ะฝนบ่ตกสองมื้อนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เมื่อวาน วันก่อนนี่บ่แม่นตก วันก่อนรินซื่อซื่อ เพิ่นตากดินไว้แล้วเพิ่นก็มาไถ อั่น มาหว่านข้าว หว่านแล้วเพิ่นก็ไถก็คาดบัดทีนี้พี่น้องเบิ่งดู ง่ายง่ายเฮ็ดมื้อเดียวสองมื้อก็แล้วแล้วจ้ะ ซุมื้อนี้เนาะ บ่คือแต่ก่อนเว้ย หลังจากที่ อั่น ดำแล้วแล้วบัดนี้รอฝนบัดนี้เนาะพี่น้อง แต่ก่อนปุ๋ยก็บ่ได้ว่าสิมีปุ๋ยอิหยังมากมายคือจั่งซุมื้อนี้เดะ ปุ๋ยคอกปุ๋ย อั่น ขี้วัวขี้ควายแหมจ้ะ แต่ก่อนเนาะ ที่เพิ่นใส่ในนาข้าวนาหยัง เพิ่นเอาไปกองกองไว้แล้วเพิ่นก็ไถเอารถ เอารถ อั่น บ่แม่นรถติ เอา เอาควายใส่คะ ใส่หยังเกาะ ใส่ไถนาแหมพี่น้อง ไถย่างไถแต่ละร่องแต่ละร่องสั่วสิแล้วเนาะพี่น้อง โอ๊ย นั่นล่ะใส่แต่ปุ๋ยคอกปุ๋ยขี้วัวขี้ควายแต่ก่อนน่ะ ซุมื้อนี้วัวควายมันก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะ มีก็มีตั้งแต่แบบ เพิ่นเลี้ยงขาย อั่น กินเนื้อกินหนังเนาะ เพิ่นบ่ได้ขาย อั่น เพิ่นบ่ได้เลี้ยงเฮ็ดงานเฮ็ดการคือจั่งสมัยก่อนจ้ะ <coughs> พอไถคาดแล้วแล้วดำนาบัดนี้ ดำแล้วก็รอฝน ฝนบ่มาก็ ข้าวก็ญ้อลงเบิด สั่วสิฟื้น ปีใดแล้งแล้งนี่แฮ่งคักเนาะพี่น้อง ได้ซื้อข้าวกินจ้ะ พอฮอดฤดูเก็บเกี่ยวบัดทีเนี่ย ฮอดฤดูเก็บเกี่ยวพากันถาก อั่น เนี่ยพี่น้อง เป็นเด็กน้อยได้เฮ็ดช่วยเพิ่นแต่อันนี้ล่ะ อั่น ถากหญ้าออกจากลานข้าว อั่น บ่แม่นลานข้าว ถากหญ้าออกจาก อั่น ไร่นานั่นแหม ถา ถากกอหญ้าถากหยังแล้วบัดนี้ อั่น เพิ่นใช้ขี้ควายแหมพี่น้อง ขี้วัวขี้ควาย แต่ก่อนมีแต่ควายเนาะ วัวบ่ค่อยหลายจ้ะ ใช้ขี้ควายมา อั่น มาทาแหมพี่น้อง ทาลานข้าวแหม บ้าน บ้านพวกเจ้าเฮ็ดคือกันกับทางเตยบ่จ้ะ ทาง ทางชัยภูมิทางบ้านเตยบ่ อั่น ใช้ขี้ควายมาทาลานให้มัน ให้มันเรียบแหมพี่น้อง พากันถากหญ้าถากหยังแล้วก็แปลงลานให้มันเรียบเรียบ แล้วก็เอาขี้ควายมาทา ทา ทาไว้ ทาให้มันทั่วเลยจ้ะ ทาให้มันจน จนมันแห้งเนาะพี่น้อง ถิ้มไว้ให้มันแห้ง ถิ้มไว้ให้มันแห้งแล้วก็ขนข้าวท้อนข้าวขึ้นมาเฮ็ดรอมข้าวสูงใหญ่ โอ๊ย แต่ก่อนพี่น้อง <laughs> บ้านพี่น้องเฮ็ดคือกันกับบ้านเตยบ่จ้ะ เอาขี้ควายมาทา อั่น ดิน ทาลานที่เรา อั่น ถากหญ้าออกแล้วน่ะ ทาให้มันเป็นลานเพื่อจะได้ตีข้าวเอา บ่ได้สีข้าวคือจั่งซุมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ใช้รถสีรถเกี่ยวคือจั่งซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้รถสีรถเกี่ยวใช้แค่ อั่น มุ้งเขียวแหมพี่น้อง มุ้งแหล่แหล่ มุ้งสีฟ้าฟ้า สีน้ำเงินนั่นน่ะ มาวางไว้ซื่อซื่อแล้วก็มีรถสีให้เรียบร้อย โอ้ สบายเนาะจ้ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ บ่ได้เฮ็ดคือจั่งแต่ก่อน แต่ก่อนสั่วสิได้ข้าวขึ้นเล้า สั่วสิได้ข้าวใหม่มากิน ตั้งแต่เริ่มต้นจนจบฤดูกาล สั่วสิได้กินพี่น้องเอ้ย ใช้เวลายาวนานคัก ซุมื้อนี้เบิ่ง แป๊บเดียวค่ะ บ่ว่าไถบ่ว่าเกี่ยว บ่ว่าไถบ่ว่าหว่าน แถมทุกวันนี้ไปที่ไหนไหนก็มีแต่นาหว่านเดะพี่น้อง มีแต่นาหว่านหลายกว่านา อ่า ดำ ส่วนใหญ่ส่วน แต่ว่าค่าใช้จ่ายก็เพิ่มขึ้นคือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ไหนสิค่าปุ๋ยค่าหยัง ค่าคนงานคนนี่แหละ จั่งซี้แหล้ว ผู้ใดมีทุนทรัพย์แหน่เพิ่นก็จ้างคนเฮ็ดเอาจั่งซี้ นาเพิ่นหลายหลายทุ่งหลายหลายไร่เพิ่นก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่ล่ะ สั่วสิแล้วข้าวแล้วน้ำ สั่วสิได้กิน แต่ซุมื้อนี้แป๊บเดียวค่ะ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ถึงเดือนก็แล้วจ้ะพี่น้อง รอเทื่อเดียวคือเก็บเกี่ยวโลด กว่าจะเป็นข้าวแต่ละเม็ดเนาะพี่น้องเนาะ ทันสมัยหลายซุมื้อนี้ อ่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังหลายพี่น้อง แปลงข้างๆกันนี่ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆว่าเพิ่นมาหว่านข้าวแล้ว จักหน่อยก็เขียวอ้อม อ่า ทุ่งนาเตยแล้วค่ะ จักหน่อยก็เขียวอ้อมนี่ละพี่น้อง บ่เป็นทุ่งนาเดินกว้างจั่งซี้ละ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า จั่งค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ อยู่ดีสำบายร่ำรวยเงินทองสุผู้สุคนจ้ะพี่น้องจ๋า สวัสดีจ้า สบายหลายพี่น้องเอ้ย ซุมื้อนี้เบิ่ง ข้างห้องนอนเตยนี่เอง แนวหว่านข้าวเพิ่นพี่น้อง บ่ได้ใช้คนหว่านคือเก่าเด้อจ้ะ สบายหลาย คนเดียวก็ทำได้จ้ะ